สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงสถานการณ์ของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนณปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าอัปเดตกันมาเมื่อไม่นานนี้เลยนะครับผมเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยได้ออกมาในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง โดยเรื่องราวนี้นะครับผมก็คือกองกำลังใหม่ของปูตินเนี่ยกำลังจะเข้าสู่สนามรบแล้วนะครับ และกองกำลังใหม่นี้นั้นมันน่ากลัวมากๆด้วยนั่นเอง เพราะว่ากองกำลังเหล่านี้นะครับเป็นกองกำลังที่พร้อมตาย แล้วก็มีความรุนแรงมีประสบการณ์ในการฆ่าคนมาแล้วจริงๆ กองกำลังนี้ดุร้ายเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าหลายๆคนบอกว่านี่คือกองกำลังแห่งสัตว์ป่าเลยก็ว่าได้นะครับ หรือบางคนเรียกว่าเป็นกองกำลังสัตว์ประหลาดเลย นี่คือกองกำลังที่มาจากนักโทษนั่นเองครับ เรื่องราวนี้ได้ถูกรายงานโดยสำนักข่าวอังกฤษอย่าง Daily Mail นะครับ ได้พูดถึงเรื่องราวการปล่อยตัวนักโทษอาชญากรรม คดีร้ายแรงต่างๆออกมา ซึ่งรวมไปถึงคดีที่ร้ายแรงที่สุดด้วย โดยในกลุ่มนักโทษพวกนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีคนที่เคยเป็นฆาตกร อาชญากรต่างๆ รวมไปถึงอดีตหน่วยพิเศษต่างๆ อดีตทหารต่างๆ ถูกให้มาต่อสู้ได้หมดนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยจะเข้าร่วมเป็นกองกำลังเดียวกัน และถูกดูแลโดยกลุ่มทหารรับจ้าง ที่จะฝึกพวกเขากันก่อน เตรียมความพร้อมกันสักนิดหนึ่ง คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหน่วยพิเศษพร้อมรบอยู่แล้ว แต่หลายๆคนเองก็ไม่ได้เคยรบจริงๆ แต่มีประสบการณ์ในการก่ออาชญากรรมหรือฆ่าคนมา ก็เรียกได้ว่าฝึกการใช้อาวุธฝึกระเบียบทหารกันเล็กน้อยประมาณ สอง อาทิตย์ แล้วจากนั้นเองเหล่าทหารเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำตัวไปยังแนวหน้าเพื่อพร้อมรบในศึกระหว่างรัสเซียกับยูเครนในทันทีเลยนะครับ สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรในสงครามนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นสงครามที่ถูกบันทึกเอาไว้มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะถูกบันทึกเอาไว้ กฎหมายอะไรต่างๆที่เอามาใช้สำหรับกฎหมายสงครามเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้ผลหรอกนะครับ เพราะว่าเวลาทำสงครามเนี่ยมันไม่สนหรอก เราทำยังไงก็ได้ให้เราชนะนะครับผม แล้วคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวกว่ากลุ่มทหารปกติมากๆ เพราะว่ากลุ่มทหารปกติอะโดยส่วนมากแล้วจะเป็นทหารที่เป็นทหารอยู่ก็จริง แต่พวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์รบมาก่อนเลย ไม่เคยมีประสบการณ์ฆ่าคนมาก่อน ทำให้เวลาต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ากับคนที่เคยฆ่าคนมาแล้ว หรือคนที่เคยผ่านประสบการณ์จริงมาแล้ว กลุ่มทหารเหล่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเดนตายเลยก็ว่าได้ถูกไหมจะตายหรือไม่ตายเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องลุยไปก่อนนะคือเป็นเหมือน Suicide Squad ในโลกแห่งความจริงเลย และพวกเขาเนี่ยก็ได้สัญญาจากทางรัฐบาลมาแล้วว่าโอเค ถ้าพวกเขาตัดสินใจจะมาร่วมทหารเนี่ยไม่ว่าจะถูกส่งไปรบหรือถูกอะไรก็ตาม ถ้าพวกเขาได้ช่วยรับใช้ทหารครบ หก เดือน พวกเขาจะได้รับการอภัยโทษ เพราะฉะนั้นเองมันเหมือนระเบิดเวลาเลยนะครับ ส่งมาสู้เนี่ยไม่ต้องกลัวผิดถูกอะไร เพราะว่าตัวเองมีคดีติดตัวอยู่แล้ว จะทำอะไรมากกว่านี้เนี่ยหน่วยนี้ก็คงจะถูกส่งมาทำอะไรที่เป็นแบบนั้นนั่นแหละ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้อภัยโทษถ้ารอดชีวิตกลับมาได้อยู่ดี ซึ่งอัตราการรอดชีวิตเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะเยอะเลยนะครับ ยิ่งเป็นหน่วยแบบนี้เนี่ยยิ่งจะถูกส่งไปลุย ส่งไปแนวหน้า ส่งไปแบบบู๊แหลกเลย และสาเหตุที่รัสเซียต้องทำแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็มีหลายเหตุผลที่ถูกตีกันออกมาเลยนะครับ แต่เหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือต้องการกองกำลังไปเสริมที่แนวหน้านั่นแหละ ต้องการทหารไปเสริมที่แนวหน้า แล้วก็เหตุผลอื่นๆ ถ้าจะให้มาพูดกันที่เขาพูดกันนะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่เหตุผล official นั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับ ได้ทหารที่มีประสบการณ์จริงมา เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขาดแคลนอยู่แล้ว แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังสามารถกำจัดนักโทษที่ไม่ต้องการก็ได้ เพราะว่าการที่เลี้ยงนักโทษพวกนี้อยู่เนี่ยก็เป็นเงินเหมือนกันถูกไหมการจะเลี้ยงนักโทษเนี่ยมันต้องใช้ข้าวต้องมีสถานที่ให้พวกเขาอยู่อาศัย ตรงนี้เองเนี่ยได้ส่งมาทำประโยชน์ให้กับจุดประสงค์ที่รัฐบาลต้องการ รวมไปถึงยังสามารถกำจัดพวกเขาบางส่วนออกไปได้ แล้วก็สัญญาพวกนี้เนี่ยแม้ว่าจะให้รบหกเดือนและอภัยโทษนะ ก็จะมีเงินให้ด้วยแต่เงินตรงนี้เองเนี่ยไม่ใช่เงินที่เยอะอะไรนะครับ เงินเนี่ยจะได้ประมาณต่ำกว่า สามพัน ปอนด์นะในการที่จะไปรบในสงครามครบ หก เดือน แล้วก็ถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยจะมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับทางบ้านประมาณสองล้านเจ็ดแสนบาทด้วยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็หลายๆคนบอกว่าคุ้ม หลายๆคนบอกว่าไม่คุ้มก็แล้วแต่คนกันนะบางคนก็บอกว่าเป็นจำนวนที่เยอะแล้ว บางคนก็บอกว่าโอ้ยไม่เยอะเลยมันเทียบไม่ได้กับชีวิตของคนคนหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับเราไม่ไปสามารถตัดสินแทนใครได้ใครจะคิดยังไงอันนี้ก็นานาจิตตังเพราะว่าก็จะมีคนที่สนับสนุนทางฝั่งของรัสเซียอยู่แล้ว แล้วก็มีคนที่สนับสนุนทางฝั่งโลกตะวันตกก็คือฝั่งอเมริกา ฝั่งยูเครน ฝั่งยุโรปก็แล้วแต่คนเลยนะครับ อันนี้มันมีหลากหลายแนวคิดจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ ให้ทุกคนตัดสินกันเองแล้วกันนะครับ ผมทุกคนก็เรียกได้ว่าน่าจะต้องตกผลึกกันเอาเองอะเนาะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้เอามานำเสนอให้กับทุกคนได้ฟังกันใน History World และหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้ข่าวสารการเมืองอีกนะที่ลงกันทุกวันเลยเนี่ยนะครับไปติดตามช่องใหม่ของเรากันได้ นั่นก็คือช่อง Politic World นะครับผมลงกันทุกวันเลย อาจจะพักอาทิตย์ละวันอะไรแบบนี้นะแต่ก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองโลกนะไม่ใช่เป็นสงครามอย่างเดียว ก็จะมีความตึงเครียดระหว่างที่นู่นที่นี่เหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้วิกฤตที่นู่นที่นี่ก็จะเอามาอัปเดตให้กับทุกคนฟังกันยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้ว วันนี้ไม่ค่อยสบายหน่อยเสียงอาจจะอู้อี้ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้ยังไงกับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ